ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ญาญ่าขอเคลียร์หลังเจอดราม่าบูลลี่หน้าตาแฟนพี่สาว เป็นนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันหวานใจของพระเอกซุปตาณเดชน์คูกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตกนอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกายโดยก่อนหน้านี้ในโลกทวิตเตอร์ได้มีการแชร์คลิปของญาญ่าที่เคยไปออกรายการเก้งกวางบางชะนี ซึ่งญาญ่านั้นได้บูลลี่หน้าตาของชายหนุ่มที่เข้ามาจีบพี่สาว ล่าสุดญาญ่าได้ตอบในประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว เมื่อประมาณ 8 ปี ซึ่งคำถามได้ถามว่าอยากให้พี่สาวมีแฟนหรือเปล่า ซึ่งญาญ่าบอกตัวเองนั้นไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ถ้าหากย้อนกลับไปก็อยากจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นกรณีศึกษา ตอนนั้นห่วงพี่สาวแต่ไม่ได้มีเจตนาบูลลี่คนอื่น